ประเด็นร้อนเมื่อวานนี้นะครับที่มีการพูดถึงกันแล้วก็พูดถึงเรื่องของเอ๊ะอย่างนี้จะเอาไปสอนเด็กๆได้อย่างไรบ้างนะครับเรื่องของหนังสือการ์ตูนนิทานครับของวาดหวังหนังสือที่ออกมาเขาบอกว่าเป็นซีรีส์เลยชุดหนึ่งแปดเล่มนะครับก็มีการวางจำหน่ายกันบนออนไลน์เขาบอกว่าจำหน่ายบนออนไลน์เท่านั้นเพราะว่ายังไม่ผลิตไม่พอครับมีคนสั่งจองเข้ามากันมากนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เองก็ร้อนไปถึงหูท่านนายกรัฐมนตรีว่าเนื้อหาที่อยู่ในหนังสือหนังสือนิทานที่จะเอาไว้ปลูกฝังจิตสำนึกของเด็กๆเนี่ยแหละครับเนื้อหามันอาจจะดูไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่ครับ
ครับ
คุณหญิงกัลยาสุพลพนิษฐ์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้มอบหมายให้นายภูมิสันเสนีวงศ์ณอยุธยานะครับหรือว่าคุณโปลิศนะครับเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีแล้วก็นางดรุณวรรณชาญพิพัฒนชัยโฆษกประจำตัวซึ่งเป็นคณะทำงานเฉพาะกิจเอาไปติดตามเรื่องนี้ครับกรณีที่มีหนังสือการ์ตูนนิทานที่มีเนื้อหาไม่เหมาะสมนะครับ นางดรุณวรรณบอกว่าคุณหญิงกัลยามีมุมมองที่เปิดกว้างสำหรับเยาวชนมาโดยตลอดนะครับแล้วก็เชื่อในหลักสิทธิเสรีภาพในการเข้าถึงข้อมูลแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือผู้จัดทำข้อมูลต้องไม่มีเจตนาในการให้ร้ายบิดเบือน อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่คุณหญิงกัลยาได้ฝากไว้นะครับซึ่งเรื่องนี้เองพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ทราบเรื่องเกี่ยวกับหนังสือการ์ตูนนิทานแล้วแล้วก็แสดงความเป็นห่วง แล้วก็ขอให้คุณหญิงกัลยาเนี่ยได้ลงไปตรวจสอบนะครับ ซึ่งตอนนี้คณะทำงานเฉพาะกิจก็ได้เข้ายื่นหนังสือต่อสามหน่วยงานก็มีสภาความมั่นคงแห่งชาติมีกองทัพบกแล้วก็กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเพราะว่าหนังสือเนี่ยขายอยู่บนออนไลน์ นะครับให้ดำเนินการไปตรวจสอบต่อประเด็นนี้โดยการเร่งด่วนนะครับ ส่วนหนังสือนิทานชุดนี้เปิดขายในเพจที่มีชื่อว่าวาดหวังหนังสือครับเป็นนิทานรวมเซตแปดเล่ม แล้วก็มีการจำหน่ายนะครับบอกว่าเหมาะสำหรับเด็กอายุห้าขวบขึ้นไปเนื้อหาบางส่วนแม้กระทั่งปกเองบางทีแล้วก็ยังมีเนื้อหาที่ทางภาครัฐอาจจะดูเหมือน เป็นเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมครับ
ครับ
นะฮะแต่เขาก็บอกว่าเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับผมก็เลยไปนั่งดูเพจนะครับบอกว่าเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่ทำให้สะท้อนถึงความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเราแล้วก็อยากให้เด็กๆได้รับรู้กัน อ่ะเรื่องนี้ก็มีสองมุมมองนะครับในออนไลน์ก็มีการพูดถึงและมีการกล่าวถึงเรื่องนี้กันทั้งสองด้านเช่นเดียวกันนะครับ
อืมก็น่าสนใจนะฮะเรื่องนี้ก็คงจะเป็นที่จับตาแล้วก็ติดตามต่อว่าท้ายที่สุดจะเป็นอย่างไรนะฮะเพราะว่าแม้ว่าจะเป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่งแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเด็กอายุห้าปี ที่จะต้องอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะฮะอ่านศึกษาดูภาพ ก็อาจจะมีข้อมูลอะไรที่เสริมเข้าไปแล้วอาจจะถูกมองว่าไม่เหมาะสมหรือเปล่าอย่างที่ว่านะครับก็ก็เดี๋ยวติดตามกันว่าท้ายที่สุดจะเป็นอย่างไรเรื่องนี้